ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ติดตามแม่หมอเนาะค่ะ เอฟ ซี ขอมาว่าให้แม่หมอฟันธงเน้นๆว่าสั่นเนาะ ตามชุดฟันธงของแม่หมอค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะแม่หมอแม่ไม่อยากดังแม่หมอดูตาทิพย์เนาะ ค่ะคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์น้ำแน่เนาะจ้ะเป็นแนวทางแอดกาสิได้โทรเอานะคะ เพราะว่าช่วงนี้กระแสเพิ่นมาแห้งเนาะค่ะเพิ่นให้โทร กะบ่อยากให้ไปหาอยู่บ้านปานใดว่าซั่นเอา ไปย้ำเอาชุดเน้นของแม่หมอกันเนาะค่ะคลิปนี้ ตัวฟันธงว่าซั่น ต่อสายเบิ่งก่อนว่าสิมีผู้รับสายบ่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว้ายสวัสดีค่ะฝันดีบ่น้อคุณแม่
ความฝัน มันฝันดีอยู่แล้วแม่น่ะ
ไป จังใดกะเขาแม่นบ่งวดนี้
อืม ฝันเห็นแต่เนื้อแต่เนื้ออยู่เนี่ย
โอ้
ไม่ คือบ่ได้กินเนื้อเข้าพรรษาคือสิมาฝันเห็นแต่เนื้อซั่นดอกแม่คือจะขัวอยู่
บ่บ่แม่นสิถูกบักคักพุ่นบ่แม่งวดนี้
เอ้าอั่นเขาว่าบ่เห็นได้เบิกทรัพย์คลิปเฮาสิสัมภาษณ์ไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่น่ะ
อายเขามันต้องลงบ่อยๆค่ะแม่คันลงคลิปเดียวจั่งซี้คนหาบ่ค่อยพ้อ
เออบางคนก็เห็นเอ้าแม่คือเห็นของแม่อยู่ซั่นดอกก็เลยว่าจังซี่ เออ
<laughs> มันต้อง
แม่คือเห็นตัวเจ้าของอยู่หมู่โตคือบ่เห็นหมู่โตเข้าไปจังไดหนูค้นจนตาหนูจะตูบแล้วหนูก็ไม่เห็นผมค้นจนผมโอ้ยผมก็ได้โทรมาหาคุณแม่ห่วยคันเบิกทรัพย์บ่ลงข่อยก็เป็นสมผู้เดียวแล้วซั่นดอก
<laughs> เออ
ผู้เจ้าสิโทรมาถามข่อยอยู่จังซี่ข่อยก็ตาย
<laughs>
ต้นแล้วซั่นดอกเหย้าเบิกทรัพย์ตั้งแต่ยี่สิบสี่อันตั้งแต่ยี่สิบห้าสองมื้อมานี่แม่เหย้าคักเลยล่ะ
แม่น ค่ะแม่นจั่งว่าได้
ปิดเครื่องหนีดื้อๆนี่แล้วแม่น่ะเมื่อยเนาะ
จั่งว่าได้เฮ็ดคลิปคุณแม่หมอลงบ่อยๆเพราะว่าถ้า เอฟ ซี บางคนเพิ่นเบิ่งบ่พร้อมกันน่ะนะก็ว่าบ่เห็น
แม่นเออ
คันเราลงดู๋ก็ว่าลงดู๋เลขสิอั้นเพิ่นก็ว่า
ว้ายเลขเฮาเฮาปล่อยไปก่อนอยู่แล้ว
เออ
อืม แล้วแต่สิตรงกับผู้ใดแล้ว
เราปล่อยก่อนหมู่เนาะ
ปล่อยก่อนหมู่จัง
บัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากได้โตแม่ฟันธงโตแบบว่า
ว่า
กระซับโค้งสุดท้ายโตงบน้อยนะแม่แม่งบน้อย
งบน้อยโค้งสุดท้ายเหรอ
จ้า
โค้งสุดท้ายแม่มักอีหลีแม่ก็ชอบศูนย์กับสองนี่แหล้ว
ศูนย์กับสอง
ศูนย์สองสามสองชอบไปเลยสองคู่นี่กระชับมากที่สุดแล้วสองคู่เนี่ยเบิกทรัพย์
ศูนย์สองกับตัวใดก็แม่
สามสอง
สามสองโอ้ย อันแม่ เบิกทรัพย์จุดธูปมือไหวเขาพรรษาน่ะได้สองศูนย์สามแม่
หืม ป่า มาแน่แล้ว
อืม แต่ว่าหันบ่มักเลย
เลขอยู่ในนั้นน่ะมันเป็นปริศนานะสามสองกับศูนย์สองเลขอยู่ในหันมันเป็นปริศนาอยู่เด้
<laughs> บ่ค่ะ
เออ ระวังมันสิแคดแรดมาเป็นสามศูนย์อีกอยู่ในหันเพิ่นให้วงกลมใส่คู่กันไว้ได้ให้เขียนใส่กันไว้แล้ววงกลมไว้เด้เลขสองคู่นี่
อื ม บ่กันสามศูนย์นำเนาะ
น้อยกับกันแล้วนะ ต้องซื้อให้เป็นมันกระชับอยู่แล้วเราฟันล่างให้อยู่แล้วแต่คุณแม่ชอบจริงๆนะชอบสองศูนย์ศูนย์สองกลับไปโลดเออจบ
ว่า เลขลับเข้ามาตัวใดแม่เลขลับ
เลขลับเฮาอีหลีอีหลอนี่ก็ศูนย์สองนี่ล่ะเบิกทรัพย์
ที่เขาส่งมาแม่นบ่
แม่แม่ก็บอกก็เบิกทรัพย์อยู่ว่าทำไมเขาคำนวณได้ศูนย์กับสองเออแม่ก็ชอบสองนะแต่แม่ทำไมทำได้สามมันจะมาไม่มาก็เรื่องของมันบางครั้งมันก็มีผิดพลาดมั่ง
อืม ก็จังว่า จ้ะ
แต่ที่แม่มั่นใจที่สุดคือสองนะแม่จะวิ่งสอง
วิ่งสอง
อาจารย์ดังๆเขายังให้ หลักสิบล่างศูนย์สองสามเลยแม่ดูสิบกว่าอาจารย์แล้ว
โอ้
อุ้ยทำไมมาตรงกับเราว่าเราว่าแม่ว่าอย่างนี้
สามตัวเหรอแม่
เออศูนย์สองสามเขาให้วิ่งล่างหลักสิบน่ะ
ไม่ไม่ไอตัวที่แม่ชอบชุดสามตัวน่ะ
สามตัวสามตัวไหน
สามตัวบนน่ะแม่ซื้อแบบสามตัว
สามตัวบนแม่ชอบที่สุดคือแปดห้าสองแปดห้าหนึ่งเลขสามหาง
แปดห้า แปดห้าสอง
แม่มักที่สุดเลขชุดนี่แปดห้าสองแปดห้าหนึ่งนี่นะ
อืมเลขสามหางนี่มากที่สุดอ่ะ
บอกเลยแม่มักที่สุดเลย
อืม
แปดอะไรที่ชอบที่สุดแปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่งมาแข่ง
ถูก มาแข้งแปดห้าหนึ่ง
กับศูนย์สองนี่เนาะ
ศูนย์สองแม่มากหลาย
จ้า
แม่ฮอดสิวิ่งล่างผลศูนย์กับสองนะแม่บอกเลยแม่จะวิ่งแปดบน
<laughs>
กับห้าพูดง่ายๆเลยแหละ
จ้ะ อืม
บนเป็นบนล่างเป็นล่างงานนี่ข้อฝาดเวียงอาวุธนี่ล่ะ
อืม
กระสุนเยอะแยะกลัวทำไมถูกแล้วถูกอีกตัว
ถูกแล้วถูกอีกเนาะบ่หันก็ถูกเนาะ
อุ้ยมวนไหลสิเล่นกันนี่มันมีความสุข
อืม
มันเหลือกลมๆเนาะ
แม่น
เอฟ ซี บอกคุณแม่ผมไม่เห็นเลยผมไม่เห็นคลิปคุณแม่เขาบอก
อ๋อ เฮาลงสุดเต็มไปแล้วเด้เนาะเที่ยหนึ่งน่ะ
แม่นอันนี้อันนี้ฟันฟันโค้งฟันโค้งสุดท้ายให้เขาเบิกทรัพย์อ่า
ค่ะ
บอกให้แม่แน่ถ้าแม่บ่รับสายนะก็จะว่าแม่เด้อพ่อแม่บ่สำบาย
จ้า
แม่ไข่
อืมแม่เป็นค่ะ
ไข่ขึ้นมาอีกละไข่ทาอีกละเนี่ย
โอ้สิบ่ถืกหลายซะบ่งวดนี้
มันจะบ่แตกสามตัวคุณบ่สันดอกศูนย์สันดอก
อ่ะ เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
เป็นแนวทาง
อาจจะมาสามตัวก็ได้
ค่ะนี่แหละ
บ่แน่
แม่แม่แม่ชอบที่สุดคือแปดห้าหนึ่งแปดห้าสองแปดห้าห้าแปดเอาเป็นบ้ายังไปกลับให้เขาละบัดเนี่ยฮะ
แปดห้าห้าแปดบ่แม่ <laughs> โอ้
<laughs> โอ้ยอยากว่าได้บาทนี่เนี่ย
เอา กลับให้พร้อมเราบานี่ย่านบ่กลับนี่ล่ะเลขรุดปากแม่นี่ล่ะ
อุ้ย โอ้ยออกตามในแม่เนี่ย
เอ้า แม่ห้าแปดมันเป็นห้าสามได้อยู่บ่
อืม อุ้ยมันก็เป็นได้แล้วเนาะ
เพราะว่าเลขแม่นี่มักเป็นเด้เนาะ
เออก็เป็นได้แล้ว
เพราะว่าแม่หลุดมาตัวชอบโดยกันห้าสาม
เออ
แปดเป็นสาม
มันก็ได้เนาะแปดกับสามตัวเดียวกันเนาะมันโค้งหากันเนาะ
อืม เลขแม่ ตามที่ตามเลขของคุณแม่นี่มันมักเป็นนะ
มันมักเป็น
ใช่
บานนี้มักย้อนหลังพร้อมเด้
แม่นออกย้อนหลัง
มันมักย้อนสอนย้อนหลังอืม
ออกย้อนหลังบ่อย
มันก็บ่หลายบนก็คือบนล่างก็คือล่างล่างเราก็ฟันไปแล้วนี่เนาะ
อืม จ้ะ
เออบอกว่าเออ เอฟ ซี เอ้ยเอาตามนั้นแหละปล่อยพลังหมดมันถ้าถ้าจะพูดไปก็ปล่อยกระสุนหมดลำกล้องเลยเด้ตอนวันที่สิบหกนะเป็นแนวทางเป็นแนวทางเป็นแนวทาง
จ้ะ ถ้าบ่ได้รับสายก็อย่าเครียดเนาะเพราะว่าแม่ไข้ <laughs> รับจน
แม น คุณแม่คุณแม่บ่ค่อยมีเสียง
จนเป็นไข้แหมเออ
<coughs> เว้าไปไอไปขั้นยิบยิบถ้าพูดน่ะมันถ้าพูดน่ะมันคันมันคันคอเบิกครับ
อืม อืมแบบว่าใส่เสียงหลายเนาะ
แมนแม่ถึงไม่นั่นไม่อยากรับ
จ้ะคือเจ็บ
แต่มันก็แปลกนะบางสายโทรนะมองไปตัวเลขนะมันขึ้นจากรับมันก็กดรับปุ๊บหลุดดิ
ขนาดเจ็บคอนั่นบ่ค่ะ
มันกดรับปุ๊บก็เจอเลยเป็นเรื่องเลยก็คือนั่นล่ะได้ซอยเขาอีกปะเนี่ย
อืม
อืมซอยเขาอีก
จะมีเซนส์
มีเซนส์ได้ช่วยเขาอีก
ค่ะ
เทิงไห้เทิงห้องโอ้ยหนูยังว่าหนูภาวนาให้คุณแม่รับเนี่ย
อ
สมพ่อืเปาะ
มเป็นแนวทางจากคุณแม่หมอโค้งสุดท้ายแต่กะคัน
ค่ะโค้งสุดท้ายแค่นั้นแหละ
บ่แน่ดอกเนาะอาจสิมีอีก
จ้า